นี่บอก11 โมงถึงสนามแล้ว
อ๋อคู่สี่ใครรู้ยัง มานี่คู่สี่เหรอเฮ้ยเนื้อตัวเป็นยังไงบ้างวะ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับซามูไรเสียวปอครับ
ซ้อมไหมเนี่ย
ซ้อมมาครับ
ซ้อมนะร่างกายดูปึ๊กไหมกี่วันซ้อมกันครับหมด
2 อาทิตย์ครับ 2 อาทิตย์ครับ
ฮะ พอไหม
พอครับ
ได้นะคู่ต่อสู้เคยชกกันมาไหม
ไม่เคยครับ
เขาสูงนะเมื่อกี้ไปเห็นเขา
ครับ
เคยเจอยังยาวยาวๆเงี้ย
เคยเจอแล้ว
เคยเจอนะเราเป็นมวยยังไงเราเป็นมวยยังไง
ฝีมือครับ
เราซ้อมมากี่วัน
2-3 อาทิตย์ครับ
2-3 อาทิตย์เราสูงเท่าไหร่
171ครับ
171เราเป็นมวยประเภท
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้
ฝีมือเหมือนกันครับ
อ๋อฝีมือชนฝีมือวันนี้เสียเปรียบแค่รูปร่างนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าน้ำหนักไม่เสียเราเดียวแต่ครั้งแรกเท่าไหร่
126.6ครับ
100.6ที่
ครับ
ตอนนี้ผ่านยัง
ผ่านแล้ว
ผ่านเรียบร้อยแล้วเราเป็นคนจังหวัดไหน
นครศรีครับ
ล่าสุดเราชกเอาไว้ที่ไหน
ที่ตังครับ
เป็นไง
ชนะคะแนนครับ
รถเท่าไหร่วันนั้น
126ครับ
ก็เวทนี่โอเคนะชนะมากี่ไฟแล้ว
ใช่ ไฟเดียวครับ
ไฟเดียวก่อนหน้านั้นแพ้
แพ้
แล้วก็กลับมาแก้เกิด
ครับ
วันนี้กลับมาที่อ้อมน้อยมาอ้อมน้อยกี่ครั้งละ
3-4 ครั้งครับ
นานๆมาทีก็ง่ายอ่ะวันนี้ฝากไปกับจังหวัดไหนคนบ้าน
ใช่ครับ นครศรีครับ
บอกคนนครศรีนะครับวันนี้เชียร์ครับ
ฝากเป็นใจให้ซามูไรเสียวบอลด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเค เดี๋ยวนี่คนที่สี่โอเคขอบคุณมากน้ำใจอ่ะมาดูตัวครับผม
สวัสดีครับผมศิลาเงิน ลานาอุรเตเอ็นและตัวรองครับ
เมื่อก่อนใช้อะไรศิลาเงินอะไรเมื่อก่อน
จอชนะชัยครับ
อ่ะวันนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
126 ปอนด์ครับ
มาเท่าไหร่
มา 126.2 ครับ
ลด.2ได้126เคยชกไหม
เคยครับ
หลายครั้งหลายไฟไหม
ก็ 2-3 ไฟต์อยู่
เป็นซ้อมเราซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่พัทลุงครับ
ซ้อมอยู่ค่าย
จอชนะชัยครับ
อ๋อกี่วันนะ
2 สัปดาห์กว่า
พอนะเราเป็นมวยเพศไหนนะ
ครบเครื่องครับ
แล้วคู่ต่อสู้เห็นเขายัง
ยังครับ
เห็นเขาเป็นมวยไง
ยังไม่เห็นครับ
แล้วเขาเป็นเขาเช้านี้ยังไม่เจอคิดว่าเราจะได้จะสูงกว่าเขามั่ง สูสีไหม
น่าจะสูสี
เราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักบ่อยๆของเรา
60 61ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้ย่าง20แล้ว
ล่าสุดเราชกกันที่ไหน
ที่พัทลุงครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะนอกยก4ครับ
ต้องชั่งไหม
ช่างครับ
แล้วก่อนหน้านั้นสองไฟต์อะ
ชนะหมดเลยครับ
จะหมดเลยโอ้ยจะบ้านนอกหมดเลยว่าที่ในเมืองหลวง
ที่ใต้หมดเลยครับ
ที่ใต้หมดเลยใช่ไหมลูกหลานจังหวัด
พัทลุงครับ
บอกคนพันลุงเชียร์หน่อยช่องสามวันนี้ครับ
ก็ วันนี้จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะทำหน้าที่ดีด้วยครับเจ้าจะชนะกลับไปลงเดี๋ยวได้
โอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับมาหน้าตา